สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวตาลบ้านนาเนาะจ้ะ สาวตาลบ้านนาจะพามาเช็คมันค่ะ มื้อนี้มันก็ได้ 4 เดือนเต็มแล้วเนาะค่ะ ว่าหัวมันสาวตาลสิได้ส่ำใดแล้วเนาะจ้ะ ตาลจะพาเลาะต้นมันไปอีกค่ะ โอ้ยจ้า เช็คต้นนี้เนาะจ้ะ ว่าจะได้ประมาณไหนแล้ว 4 เดือนแล้ว หัวได้เท่าไหร่แล้วเนาะ หัวใหญ่ส่ำใดแล้ว ลงหัวละไป 4 เดือน ย้านต้นเพิ่นโค่นเนาะจ้ะ นี่ค่ะ มัน 4 เดือนจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เห็นเก้าหัวเองค่ะ โอ้โห สิมีบ่ โอ้ ข้างในก็มีจ้ะ 10 หัว สิมีจักชั้นเนาะ สิมีสามชั้นคือเพิ่นบ่เนาะนี่ จ้ะ มันได้ 4 เดือนเนาะค่ะ วันที่ 18 หัวมันของสาวตาลบ้านนาก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวตาลจะพาเลาะไฮ่มันอีกเนาะค่ะ เบิ่งซ้ำนี่ละย้านเพิ่นโค่นเนาะ ถมเพิ่นไว้ก่อน จ้ะ มัน 4 เดือนเนาะ ก็จะประมาณนี้จ้า ตัดแต่งง่าเพิ่น ก็ยังบ่ทันแล้วอยู่จ้ะ ไปค่ะ แถวนี้เพิ่นงามแฮงจ้ะ ต้นสูงแฮง ลูกสาวก็เอิ้นอยู่พุ้นค่ะ มันได้ 4 เดือนเนาะจ้ะ จะงามไปถึงไหนเนาะ งามเกินไปแล้ว มีหัวบ่เนาะ แตก ตาลจะพาเบิ่งเหง้านี้เนาะ ว่าหัวใหญ่ส่ำใดแล้ว นี่ เอาอุปกรณ์มาด้วย มีไหมหัวนี่ 4 เดือนเต็มแล้ว หัวได้เท่าไหร่เนี่ย หัวหลายอยู่ หรือขึ้นลำเบิดพี่น้อง โอ้แม่ โคตรเป็นแผลแล้ว โอ้แม่เจ้า เป็นแผลอีกแล้ว มัน 4 เดือนของสาวตาลบ้านนาเนาะจ้า โอเคเนาะ หัวก็ถือว่าใช้ได้อยู่จ้ะ ถือว่างามเลยแหละ ไว้คือเก่า บ่ขวดเบิดเหง้าจ้ะ ย้านเพิ่นโคตร <laughs> ธนาคารใต้ดิน ถมไว้คือเก่าจ้ะ มัน 4 เดือนเนาะค่ะ งามแฮง จะไปทางใดเนาะบัดนี้ งามหลายจนล้ม จ้า คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ละจ้า สาวตาลบ้านนาพามาเช็คมัน 4 เดือนเนาะจ้า หากเพื่อนๆ ชื่นชอบคลิปนี้ของสาวตาลบ้านนา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้ติดตามกันเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ